สาวสวยค่ะสำหรับน้องเบสคำสิงห์ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานะหัวใจของน้องนะคะ อยู่ในโหมดโสดสนิทจ้า ยังไม่มีหนุ่มคนไหนเนี่ยเข้ามาจีบ แต่ผิดกับน้องชายอย่างน้องโบ๊ทค่ะ เพราะว่าแว่วๆมานะคะว่าน้องชายเนี่ยมีคนคุยแล้ว งานนี้พี่สาวคนสวยค่ะ ถึงกับต้องทวงเงินกันเลยนะแม่ เพราะว่าน้องโบ๊ทเนี่ยหนีไปมีแฟนก่อน เออ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก่อนหน้านี้ค่ะ น้องเบสเนี่ยเพิ่งจะชวนพี่สาวคนสนิทนะคะ พี่จันจิค่ะ แล้วก็สาวสวยสุดฮอตนะคะ พี่หลิงหลิงค่ะ มาออกรายการรถติดเมาส์ซึ่ง on air ไปแล้วนะคะ อี พี สาม ค่ะ หลิงหลิงจันจิ พาดาราช่อง สาม เปิดโลก ขี่ เอ ที วี ล่องแก่งจังหวัดนครนายก แล้วก็มีวงเล็บค่ะ พวกเราแมนมาก โอ้โห ชื่อเป็นไงแม่
ก็คือว่าน่าไปมากนะ แล้วก็บอกว่าแมนด้วยไง ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งเท่นะ
ชื่อ อีพี
อ่า
ก็คือแบบโอ้โห น่าดูมาก
ใช่
แล้วถ้าคุณไปดูก็จะเห็นแต่ความน่ารักของน้องๆทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งทั้งสามสาวเนี่ยเขาบอกเลยว่าโหเขาลุยกันแบบสุดๆเหมือนกันนะคะ มีทั้งไปขับอย่างที่บอกไปเนาะ เอ ที วี แล้วก็มีพายเรือด้วยนะจ๊ะ แล้วก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะทุกคนค่ะ ล่าสุดได้เจอน้องเบสค่ะ เลยต้องถือโอกาสเข้าไปถามน้องกันสักหน่อยเนาะให้เล่าถึงความซี้ของพี่จันจิแล้วก็พี่หลิงหลิงกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์สุด exclusive กันเลยค่ะ
เรื่องราวคือหนูอะรู้จักกับพี่จันจิ และพี่จันจิรู้จักกับพี่หลิงหลิง แล้วหนูพี่จันจิพี่หลิงหลิง <laughs> ก็รู้จักกันมาก่อนที่จะมานัดถ่ายคลิป เพราะว่าแบบด้วยความที่เหมือนเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยมั้งคะคือคือหนูสนิทกับพี่จันจิ และพี่หลิงหลิงก็สนิทกับพี่จันจิ แล้วก็คุยกันผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยจนแบบว่า เออ เรารู้สึกว่าเราแบบเคมีเข้ากันได้ก็เลยแบบ ตอนนั้นพี่เขาก็ทักมาว่าแบบเขาอยากลองออก YouTube ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออเรายินดีเลยคือเราอ่ะเป็นคนที่ไม่กล้าชวน กลัวกันแบบปฏิเสธ เราเกรงใจ เราก็จะไม่เคยชวนดาราเลยขนาดนั้น ถ้าใครได้ตามอ่ะจะเห็นว่าเบสอ่ะชวนแค่คนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่จันจิก็บอกว่าเอาเลยเนี่ยพี่หลิงหลิงเขาอยากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอได้มาเจอกันวันนั้นก็แบบ happy มาก เพราะว่าพี่เขาแบบสบายๆมากทั้งพี่จันจิแล้วก็พี่หลิงหลิง แล้วก็เกิดการตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าเป็นแบบสามสาว Power Puff Girl เออเหมือนเพื่อนหญิงพลังหญิง แล้วเราก็เลือกตัวการ์ตูนกัน เราก็เลือกสีชมพู พี่หลิงหลิงก็เป็นสีฟ้า พี่จันจิก็เป็นสีเขียว แล้วหนูก็ไปเกาหลีมา ก็ซื้อกล่องจุ่มมา ก็มาจุ่ม Power Puff Girl กันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอ้ยกลายเป็นสนิทกันได้เลย ใช่ แต่ว่าเชื่อว่าพี่เขาเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าคือดูจากพี่เขาแบบเป็นรุ่นพี่ในวงการหนูมาก่อนด้วยอะไรเงี้ย คือเขาผ่านละครมาหลายเรื่องอยู่ในวงการมานานกว่าอะไรเงี้ย ใช่ดังมาก หนูก็ยินดีมาก หนูก็แบบ ปังอ่ะพี่เลิศอ่ะพี่ สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักค่ะน่ารักน่ารักหมดเลยพี่จันจิก็น่ารักพี่หลิงก็น่ารักคือที่เราสนิทกันได้อ่ะเพราะว่าเราชอบอะไรเหมือนเหมือนกันก็คือชอบแบบจกเจียวปลาแดกอีอย่างจังสี่แบบว่า เออเป็นคนอีสานเหมือนกันก็ว่าอีสานน้ำกันบ้างแล้วก็แบบ ก็จะมีมุมที่แบบว่ามันเข้ากันได้แบบง่ายๆสบายๆอยู่ยังไงก็ได้ใช่มันมันชิลดีอ่ะอยู่ด้วยแล้วก็ชิลอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหนูเกรงใจหนูบอกหนูว่าเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากนะเห็นหนูแบบเนี้ยหนูก็บางทีก็ไม่กล้าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบ เขาก็มีคู่กันหมด <laughs> คือพี่จันจิก็คู่พี่มาริโอพี่หลิงหลิงก็มีน้องออมเราก็ไม่กล้าถ่ายใครอยู่แล้วถ้าไม่ใช่งานเราก็ไม่กล้าเพราะว่าเราไม่มีคู่กับเขา เราก็เกรงใจคู่เขา <laughs> เห็นแล้ววัยรุ่นเขาเรียกกันว่าคนคุยก็น่าจะแบบเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทอะไรอย่างนั้นหนูว่าหนูเคยเจอไหมหนูยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าหนูเคยเจอป่ะ <laughs> หนูเป็นคนที่มึนที่สุดในบ้านแล้วอ่ะไม่ค่อยแบบคือเขาก็จะอย่างไปเตะบอลล่าสุดเขาก็จะให้เพื่อนมาดูบอลแล้วเราอ่ะก็ซื้อบัตรให้เพื่อนเขาแต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนคือแบบคือเพื่อนสนิทของน้องเรา เราไม่รู้ เราก็เลยไปส่องในโซเชียลที่เขาแชร์กันเราถึงรู้ผู้หญิงสวยมากเลยนะเธอแล้วดูเธอสิ เธอต้องดูแลตัวเองนะให้หล่อเท่าเขาแบบให้ดูดีเท่ากันนะเออเพราะผู้หญิงอะสวยมากไฟเขียวอยู่แล้วหนูว่าสอนน้องเสมอว่าเป็นผู้ชายอ่ะต้องเป็นสุภาพบุรุษการเปิดตัวไม่เปิดตัวมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าการให้เกียรติเขาในเรื่องของการใช้ชีวิตเช่นแบบไปไหนมาไหนก็ดูแลเขาเลี้ยงเขาได้ก็เลี้ยงเราก็บอกอยู่ว่าพามาได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเขินเพราะว่าพามาแล้วหนูแซวไงคือเราทีมผู้หญิงอยู่แล้วเราก็จะแบบเคยหนูเคยแซวแบบโบ๊ทเจ้าชู้ปะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจ้าชู้บอกพี่นะอะไรอย่างเงี้ยเราทีมผู้หญิงสแกนน้องตัวเองว่าเธออย่าทำนะไม่งั้นเธอโดนไม่ใช่น้อยอะไรอย่างเงี้ยนางต้องเสียตังค์ให้หนูนะหนูเคยพนันกันว่าแบบปีนี้ใครมีแฟนก่อนต้องเสียหมื่นหนึ่ง แต่ว่า นางไม่จ่ายตังค์หนูตอนนี้ฝากทุกคนไปทวงหน่อยนะคะพาดหัวข่าวตรงนี้ว่าทวเอ่อเบสคำสิงห์ทวงเงินน้องชาย หนึ่งหมื่น บาทน้องมีเพื่อนสนิทแต่พี่สาวไม่มีแม้แต่เพื่อนสนิทพี่ชายที่สนิทคนสนิทไม่มีเลย ใช่ค่ะ
เอ็นดูนะ <laughs> ไม่มีไม่มีแม้กระทั่งแบบว่าผู้ชายที่สนิทพี่ชายที่สนิทอะไรใดๆแต่มีสื่อที่สนิทนะ
อืม อ่า
นี่ daradaily อยู่เคียงข้างน้องไม่ว่าน้องจะมีใครหรือไม่มีใครเอออะแล้วน้องเบสบอกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ให้พาดหัวว่า <laughs> พาดหัวอะไรพาดหัวว่าทวงเงินน้องชายหนึ่งหมื่นบาทอ่าน้องโบ๊ทครับได้ยินไหมครับลูก <laughs> เห็นแล้วเนาะเออ on air ไปน้องโบ๊ทน่าจะได้เห็นแล้วนะแม่ให้เงินพี่เบสด้วยนะ <laughs> หรือจะผ่านมาทางนี้ก็ได้เออพวกเรายินดีนะคะ <laughs> แต่พี่เบสเขาบอกน้องแล้วเนาะเขาบอกว่าเออแบบอยากให้น้องเป็นสุภาพบุรุษอะไรใดก็มีการสอนน้องค่ะมีไฟของไฟเขียวแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะก็ได้ไปส่องในโซเชียลก็ได้เห็นแล้ววิสวยวิคนไหนอะเราต้องไปส่องแล้วนะ
อ่า
ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปเห็นบ้างแล้วแล้วต่อไปเขาบอกแล้วนะบอกให้น้องโบ๊ทแบบดูแลตัวเองให้แบบเยอะขึ้นเออหนุ่มนักบอลของเรานะคะก็เดี๋ยวรอดูอีกหน่อยถ้าเขาขยับสถานะสถานะอะไรใดๆก็คงได้เห็นภาพน่ารักน่ารักกันเนาะอ่ะมาพูดถึงเรื่องของสาวๆกันบ้างเขาเป็น
Okay.
อ่า
สามสาว Powerpuff Girl ค่ะทุกคนค่ะมีการแบบมีการเลือกสีกันเรียบร้อยแล้ว น้องเบสสีอะไรนะน้องเบสบอกสีชมพูใช่ไหมเออพี่หลิงหลิงสีฟ้าใช่ปะพี่จันจิสีเขียวทุกคนแล้วถ้าคุณได้ไปดูนะคุณจะเห็นความน่ารักความสนิทสนมอะไรใดๆกันนะคะทุกคนค่ะก็เป็นการเมาท์มอยตามภาษาแบบจริงๆเหมือนก็เหมือนเพื่อนหญิงพลังหญิงอะว่ากันง่ายๆเออแล้วน่ารักมากธรรมชาติมากทุกคนค่ะโดยเฉพาะเสียงกรี๊ดกราดของทุกคน
อืม
<laughs> น่ารักมากเลยนะถ้าใครได้ไปดูกันแม่ดูหรือยัง
เมื่อกี้เห็นบอกว่าตัวอย่างแล้วยังไม่ได้ดูเต็มๆแต่เห็นตัวอย่างที่น้องลงไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูนะ
เออ เออไปช่วยกันค่ะปั้นยอดวิวกันเยอะๆโอ้โหและ
อ่า
อี พี นี้ก็คือไม่ธรรมดานะแล้วก็ผู้หญิงอ่ะจริงๆแล้วว่าเขาจะมีความสนิทกันถ้าเขาได้เจอคนที่แบบเรียกว่าเป็นประเภทเดียวกันเคมีเดียวกันจริงปะ
อ่า
ใช่ไหมศีลเสมอกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้เออเหมือนพวกเราเวลาเรามีเพื่อนอ่ะแม่เพื่อนก็ต้องแบบว่าเลเวลเท่าๆเราอ่ะ
ครับ อืม
<laughs> กลุ่มแก๊งนี้ก็เช่นเดียวกันใช่ค่ะมันจะดึงดึงดูดกันมาอยู่ด้วยกันแล้วนี่ไงก็จะมีแต่ความน่ารักอะไรใดๆกันไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปดูอะไปดูนะทุกคนเออความเมาส์อะไรใดๆน้องเบสก็บอกแล้วน้องเบสเกรงใจ เนาะในเรื่องของการถ่ายโครงถ่ายคลิปเพราะว่าทุกคนเขามีคู่แต่ว่าเราอะไม่มีคู่ เออเอ็นดูน้องแม่อวยพรน้องหน่อยให้น้องหาคู่หน่อยให้น้องหาคู่ที่เหมาะสมกับน้องให้ได้
อ่าเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอเพราะว่าเดี๋ยวก็คือโลกจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาเออ
เออ เออ อื ม
รอดู
เนาะ รอดูแล้วก็ให้กำลังใจน้องเสมอๆแหละไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะคนที่ใช่ฟ้าอาจจะส่งมาตอนนั้นก็ได้เออ ว่า <laughs> มาเล่นกับเราเหรอเออน้องน่าจะได้นะถ้าอย่างนั้นนะคะทุกคนค่ะอ่ะแล้วก็ละครน้องยังไงแม่
สองตอนสุดท้ายพรุ่งนี้จบแล้ววันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะจบแล้วคุณผู้ชมรอติดตามกันได้นะ
โอ้ อืม เรตติ้งแม่คิดว่าไง
Okay.
ตอนนี้คือหกไปแล้ว
อ่ะ
รอรอลุ้นว่าจะเจ็ดหรือเปล่าเพราะถ้าเจ็ดเมื่อไหร่ก็จะเป็นแบบว่าละครเรตติ้งละครเย็นอันดับหนึ่งนะต้องรอติดตาม
โอ้ ไม่ธรรมดานี่ขนาดณณทุกวันนี้เรตติ้งเขายังแบบโหทะลุทะลวงขนาดนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่ครับ
ตอนจบนี่ก็น่าจะเรียกว่า แรงอยู่ เออ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกัน แล้วก็ที่สำคัญเรายังติดน้องในเรื่องของชุด
จ้า
แม่ละครเราก็จบแล้ว
ละครจะจบแล้วจบพรุ่งนี้
ยังไง
ยังไงดีเดี๋ยวรอเรตติ้งก่อน
เออ
แต่ว่าเราว่า หกจุดห้า น่าจะมานะ
น่าจะถึงใช่ไหม
อ่า ก็ต้องรอติดตามแล้วกันเดี๋ยวเชื่อว่าละครกำลังเข้มข้นนะรอติดตามกันได้นะครับ
เนาะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
Okay.